เพราะพระองค์เคยเป็นพราหมณ์ชื่อเคยเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามาเนี่ยรวยมากเลยแจกถาดเงินถาดทองคนวันละพันถาดร้อยถาดพระองค์ยังบอกว่าสู้ทำครั้งเดียวกับพระโสดาบันไม่ได้เลยพระโสดาบันคือใครรู้ไหม คือบุคคลผู้มีศรัทธาอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยสองเป็นผู้ที่มีศีล มีศีลที่พระอริยบุคคลทรงสรรเสริญคือศีลห้าเนี่ยเป็นศีลที่พระพระอริยบุคคลทรงสรรเสริญคือไม่ด่างไม่พ้อยไม่ทะลุเนี่ย เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหาและทิฏฐิไม่แอบอิงอาศัย สามเป็นผู้ที่มีสุตตะคือการได้ยินได้ฟังคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยสี่เป็นผู้ที่มีจาคะคือความเสียสละแม้แต่จาคะความโกรธความอิจฉาความพยาบาทความเบียดเบียนนี่เป็นจาคะที่สูงสุดในธรรมวินัยนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่มีปัญญาเข้าใจว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของเกิดแก่เจ็บตายถ้าใครเห็นอย่างนี้นะ ชื่อว่าเป็นพระโสดาบันพึงพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่านรกสิ้นแล้วเปรตวิสัยสิ้นแล้ว กำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้วเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติจะได้เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์